สวัสดีจ้า ฮานอยแตกเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี่ แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ ฮานอยพิเศษ แตกทั้งบนทั้งล่างจ้า เลขวิ่งเนาะ ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ เข้าไปที่เลข 7 เนาะจ้ะเนาะ เลข 7 ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมสิโชคดีบ่ สิได้วิ่งนำไอ้แอดบ่เนาะจ้ะเนาะ คันวิ่งนำแอดนี่ก็สิได้อยู่เนาะจ้ะ พอได้ค่ากับข้าวอยู่เนาะ 5 บาท 10 บาทเนาะจ้ะเนาะ ฮานอยปกติก็เข้าไปที่เลข 5 เนาะจ้ะ ก็ถูกไปเนาะจ้ะเนาะ ฮานอย VIP ก็เข้าไปที่เลข 6 เนาะจ้ะ นี่เฮาก็เบิ่งของมื้อวานเนาะจ้ะเนาะ มื้อวานวันที่ 30 เข้าไปแล้ว มื้อนี้มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะ ตามต่อ <laughs> ตามต่อไอ้ของวันที่ 1 เนาะจ้ะ ฮานอยวันที่ 1 1 ธันวาเนาะจ้ะเนาะ 2563 เลขวิ่งเด่น พิเศษ พิเศษ พิเศษมีเลข 8 เนาะจ้ะเนาะ 8 1 แล้วก็ 2 เนาะจ้ะ 2 ฮานอยปกติ เลขเด่น 0 0 3 4 VIP 6 9 แล้วก็ 0 เนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิวิ่งนำบ่ หรือจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเป็นคนพิจารณาจ้ะ แอดก็เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเนาะ นำเลขวิ่งมาให้ได้เป็นแนวทางแบบว่าบ่ต้องซื้อแบบมั่วไปเนาะจ้ะ จั่งใดก็เข้าจ้ะ โตหนึ่งแน่นอน ในสามโตนี่เข้าหนึ่งถึงสองโตแน่นอนจ้ะ แอดก็บ่ได้ฟัน 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด แต่ว่าก็น่าจะเป็นไปได้เนาะจ้ะ จากที่เฮ็ดมาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดมาก็คือเข้าอยู่ พอได้ค่าขนมข้าวต้มอยู่เนาะจ้ะเนาะ พอได้ค่าอันนี้อยู่ แอดบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อจ้ะเด้อ ให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินใจเด้อจ้ะว่าสิวิ่งตามแอดบ่หรือจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ล่ะจ้ะ สวัสดีจ้า